เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ ห้า ของเทศกาลกินเจแล้วนะคะ หลังจากที่หลาได้เคยรายงานบรรยากาศในร้านอุทยานให้ได้ชมกันแล้วค่ะ ในวันนี้นะคะ หลาก็ได้มายืนอยู่ที่ร้านสหกรณ์บุญนิยม ซึ่งก็เป็นหนึ่งในร้านในชุมชนบ้านราชเราค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอวารินชำราบนั่นเองค่ะ ในวันนี้ค่ะ บรรยากาศในร้านสหกรณ์นั้นแม้จะเป็นร้านที่ไม่ใหญ่โตเหมือนร้านอุทยานบุญนิยมนะคะ เป็นเพียงแค่ร้านเล็กๆค่ะ แต่ว่าบรรยากาศในร้านนี้ก็ดูคึกคัก และก็อบอุ่นไปด้วยผู้คนที่ยังคงมารับประทานอาหารเจที่นี่กันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ในวันนี้ค่ะ หลาก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศในร้านสหกรณ์นะคะ ในร้านนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างเราก็ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ในตอนนี้นะคะ ผู้คนที่มารับประทานอาหารที่นี่ค่ะ ก็ยังคงมากันอย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าร้านนะคะ จุดแรกที่เราจะพบก็คือถาด กระตะกร้า แล้วก็จานชามนะคะ ไว้คอยบริการลูกค้าค่ะ เพราะว่าที่ร้านสหกรณ์นี้นะคะ เราก็จะมีนโยบายเดียวกับร้านอุทยานค่ะ นั่นก็คือให้ลูกค้าได้บริการตนเองนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าบุฟเฟ่ต์นั่นเองค่ะ เมื่อลูกค้าที่เข้ามาค่ะ ก็จะเดินเข้ามาหยิบจานแล้วก็ตักข้าว หรือว่าหยิบตะกร้าเพื่อที่จะไปจับจ่ายซื้อสินค้าได้ค่ะ ในจุดนี้นะคะ เราก็จะมีข้าวกล้องหอมมะลิไร้สารพิษไว้คอยบริการค่ะ ถัดมาจากข้าวนะคะ ก็จะเป็นมุมของ น้ำพริกผักลวกค่ะ ตอนนี้ลูกค้าก็ยังคงมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่ะ คุณคุณอาคะ เริ่มค่ะ วันนี้บรรยากาศร้านเป็นยังไงบ้างคะ ขายดีไหมคะ
อ๋อ ที่นี่มันจะเป็นลักษณะว่ามาเรื่อย ๆ นะคะ ช่วงเช้า ๆ ก็จะมีคนทั้งซื้อกลับบ้าน แล้วก็นั่งทานกันพอสมควรค่ะ นะคะ
แล้วน้ำพริกผักลวกนี่ขายดีไหมคะ
น้ำพริกผักเนี่ยรู้สึกว่า มันจะเป็นอาหารพื้นบ้านเราไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าทั้งคนไทยคนจีนจะนิยม นิยมทานนะคะ แล้วก็ซื้อกลับบ้านกัน แม้ว่าบอกว่าอยู่บ้าน ยังเหลืออยู่ แต่ก็มาซื้อกลับไปอีกนะคะ เป็นน้ำ น้ำพริกยอดนิยมที่นี่นะคะ
แล้วน้ำพริกนี่เป็นน้ำพริกเหมือนเดิมทุกวันหรือเปล่าคะ หรือว่าเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆ
อ๋อ มีวันนี้เปลี่ยนเป็นน้ำพริกกากเห็ดหอมด้วย และน้ำพริก นี้ก็เป็นน้ำพริกจากพริกเม็ดใหญ่อะ พริกหยวกนะคะ เขาก็จะชอบ ชอบทาน อยากจะกินอย่างอื่นไปเรื่อย ๆ อยู่นะคะ อย่างเช่น อาจจะเป็น เขาก็มาถามอยู่พวก อ่า น้ำพริกกะปิ อะไรอย่างงี้ แต่แรงงานเรามีน้อย ก็จะทำได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ <chuckles>
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะถัดจากเมนูน้ำพริกผักลวกนะคะ ก็จะเป็นเมนูของลาบยำค่ะ ซึ่งลาบนี้นะคะ เราก็จะใช้เต้าหู้แทนเนื้อสัตว์ค่ะ ก็เป็นลาบมังสวิรัตินะคะ แต่ว่าในตอนนี้ค่ะก็จะเป็นลาบเจค่ะ ซึ่งอยู่ในเทศกาลกินเจนะคะ ถัดมาจากเมนูลาบยำค่ะ ก็จะเป็นเมนูของกับข้าวต่างๆนะคะ เมนูนี้ค่ะก็จะเป็นกับข้าวประเภทผัดนะคะ ซึ่งก็มีจำนวนหลากหลายเมนูค่ะ ให้ท่านให้ลูกค้าได้มาเลือกรับประทานกันได้อย่างสะดวกเลยค่ะ ถัดจากผัดนะคะก็จะเป็นเมนูแกงต่างๆค่ะ ซึ่งก็มีหลากหลายเมนูเช่นกันค่ะ แล้วเมื่อเราเดินลึกเข้ามาเรื่อยๆนะคะ หลังสุดของร้านค่ะก็จะเป็นเมนูที่ยอดนิยมของลูกค้านะคะ ซึ่งเมนูนี้จะเป็นอะไรไม่ได้ค่ะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวนั่นเองค่ะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ ก็เป็นร้านที่ไม่ใหญ่เหมือนร้านอุทยานหรอกค่ะ แต่ว่า รสชาติแล้วก็ความอร่อยนะคะ ก็ ไม่ต่างกันเลยค่ะ ค่ะ ใกล้ๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก็จะเป็นร้านของส้มตำนะคะ แล้วก็ ทางนี้ค่ะก็จะเป็นร้านขนมจีนค่ะ ถัดมาจากร้านขนมจีนเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นร้านของอาหารพิเศษต่างๆค่ะ ซึ่งก็มีมากมายให้เลือกเลยนะคะ อย่างเช่นผัดซีอิ๊วค่ะ แล้วก็มีผัดมักกะโรนี มีข้าวผัด มีผัดเส้นต่างๆนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นเมนูในร้านอาหารค่ะ อ่า คุณป้าคะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ
วันนี้บรรยากาศในร้านเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็คนค่อนข้างเยอะค่ะ คนมาเรื่อยๆนะคะ
แล้วเมนูนี้ขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ เต็มเนี้ยหมดเลยสองถาดแล้วค่ะ วันนี้แปดโมงสองถาด เนี่ยค่ะ เหลือ
แล้วเราจะทำออกมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ทำเรื่อยๆค่ะ ทำร้อนๆค่ะ ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้สัมภาษณ์แม่ค้าแล้วนะคะ เราก็จะไปสัมภาษณ์ผู้ที่มารับประทานอาหารกันค่ะ คุณอาเคยมารับประทานอาหารที่นี่นานหรือยังคะ
มาตั้งแต่วันแรกเลยครับ
แล้วเมื่อคุณอามารับประทานอาหารเจแล้วคุณอามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็สุขภาพดีครับอ่าเรา เบาเงี้ย กินแต่ผัก <laughs> ได้ประโยชน์
แล้วคุณอามีอะไรที่อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมมาร่วมรับประทานอาหารเจด้วยกันคะ
ก็ ถึงเทศกาลนี้เราก็ต้อง มากินเจเพื่อจะ เอ่อเป็นการถ่าย ที่เราเคยกินเนื้อกินอะไรมาก็ถึงเทศกาลทีเราก็ต้องมากิน ก็รักษาสุขภาพด้วยเพราะปกติก็ อยากกินอยู่แล้วเจอะกินทุกปี
ค่ะคุณอาคะ แล้วคุณอาเคยมารับประทานอาหารที่นี่นานหรือยังคะ
ก็เพิ่งมาปีนี้ปีแรก เพราะว่าปกติก็อยู่กรุงเทพ ทานอยู่กรุงเทพอะ
ค่ะ อา ทับใจในร้านนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ถูกดี ถูกดีไปทานที่อื่นมันก็แพงอ่ะ สี่สิบขึ้นอ่ะ นี่ก็มันก็ถูกดีอ่ะสำหรับคนจนคนคนจนที่เขาอยากทานเจอ่ะ
เป้
ก็ได้กิน
แล้วมีเมนูอะไรที่คุณอาชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
กินทุกอย่าง
ค่ะ กินเจแล้วรู้สึกว่าดีต่อสุขภาพไหมคะ
<laughs> ดี เบา ก็ปกติก็ไม่ทานเนื้อสัตว์อยู่แล้ว ก็ก็อร่อยอ่ะ มีอิ่มบุญด้วย ปีหนึ่งทานครั้งหนึ่งก็ก็ดีอะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะสหกรณ์ที่อยู่ฝั่งวารินปีนี้ก็คนจะน้อยกว่าปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ใหญ่กันมากนะคะ ก็ทุกๆอาชีพอะค่ะทั้งข้าราชการพ่อค้าประชาชนทั่วๆไป ปีที่แล้วเนี่ยมีเด็กเยอะนะคะ วัยรุ่นหรือว่านักศึกษาอะไรพวกนี้แต่ว่าปีนี้น้อยลง
ทำไมถึงน้อยลงอะคะ
ค่ะ คาดว่าน่าจะมีร้านอาหารเจอยู่ที่หน้าวิทยาลัย หน้ามหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยมีการเอ่อแยกส่วนออกไป ค่ะ
แต่ว่าคนที่มากินก็ยังมากินอย่างต่อเนื่องใช่ไหม
แต่ว่า อืมใช่ค่ะมากินกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ทั้งคนที่น้ำท่วมก็มีแล้วก็คนที่อยู่ในรอบๆบริเวณในเขตอำเภอวารินค่ะ ค่ะ
แล้วส่วนมากนี่คนจะมาเยอะในช่วงไหนเหรอคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเช้าค่ะจะมีการซื้อตุนไป ทำงานด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือมานั่งทานกันที่นี่แล้วอีกรอบหนึ่งก็คือรอบเที่ยงค่ะอันนี้จะคนเยอะมากเก้าอี้ไม่พอนั่ง ก็เชิญชวนมากินอาหารมังสวิรัติกันนะคะโดยเฉพาะในหน้าเจปีหน้านะคะพบกันใหม่แล้วก็ปีนี้เอ่อมีอะไรก็ ซื้อหากันได้ที่ร้านบุญนิยมสหกรณ์บุญนิยมฝั่งวารินค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนที่มากินข้าวที่นี่ค่ะ
ค่ะและเนื่องจากร้านสหกรณ์นี้นะคะเป็นร้านที่เล็กค่ะ ดังนั้นนะคะจำนวนคนที่มาทำงานที่นี่จึงมีไม่เพียงพอค่ะดังนั้นเราจึงไม่สามารถผลิตอาหารที่หลากหลายเหมือนร้านอุทยานบุญนิยมได้ค่ะดังนั้นนะคะอาหารบางประเภทที่มาจำหน่ายที่นี่ก็เป็นอาหารที่มาจากอุทยานบุญนิยมค่ะ อาหารประเภทที่ว่านั้นก็เป็นประเภทขนมหวานและก็ขนมปังต่างๆนะคะ และนอกจากที่ร้านสหกรณ์จะมีอาหารหลากหลายไว้ให้คอยบริการให้เลือกรับประทานกันแล้วค่ะเราก็ยังมีร้านขายอาหารแห้งนะคะจำพวกของแห้งต่างๆค่ะไว้จำหน่ายให้กับผู้ที่มาซื้อนะคะ ซึ่งในร้านเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ของชุมชนเราค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะนอกจากลาอยากจะเชิญชวนให้ท่านผู้ชมมารับประทานอาหารที่ร้านอุทยานบุญนิยมแล้วลาก็อยากจะขอเชิญชวนให้ท่านผู้ชมมารับประทานอาหารที่ร้านสหกรณ์บุญนิยมค่ะเพราะว่าทั้งสองร้านของชุมชนเรานะคะก็เป็นร้านอาหารสุขภาพที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไร้สารพิษแล้วก็เป็นอาหารเจเพื่อสุขภาพค่ะ ดังนั้นนะคะผู้ที่มารับประทานอาหารก็จะมีสุขภาพดีแล้วก็ยังได้อิ่มบุญในเทศกาลเจปีนี้ด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะหลาและทีมงานก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ